สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่าหากินหาอยากกันเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
มื้อนี้
มาพี่น้องมา
แต่เบิ่งยายสิหมานบ่จ้าเด้อ ยายสิพาตาทอไป
หาคนหู
ก้นฮูกะปูเด้อจ้าเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศเบิ่ง ได้บ่ได้ก็ลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ ไป ยายออกมาแต่เช้า เพราะว่าแต่เช้ามันก็ฮ้อนแฮงเนาะพี่น้องเนาะ จักยายสิไปทางไหนเนาะจ้าเนาะ ลูกสาวก็ไปทำธุระ ไปหาขายเลขขายเบอร์เพิ่น ยายก็สิหาปลาเดาะแหละแถวเฮือนนี่แหละเนาะพี่น้อง ได้อันใดเอาอันนั้น <laughs> นี่พี่น้อง พี่อ้าย ผัวพี่สาวก็มาตัดหญ้าตัดหยังให้งัวเนาะจ้าเนาะ นี่แหละวิถีชีวิตบ้านเฮา ไปเฒ่าลุย พี่น้อง เห็นบ่จ้า น้ำไหลลงมา จากน้ำประปาเนาะจ้าเนาะนี่ เพิ่นก็ไถแล้วมื้อละ ยายก็สิมากลนของเพิ่นไถเนาะจ้าเนาะ เห็นบ่ เพิ่นมาตัดหญ้าให้งัว หญ้างามงาม เห็นฮูปูเลยเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง เพิ่นก็ออกมาหว่านข้าวล่ะ พี่น้อง กำลังหว่านข้าวกันเนาะจ้าเนาะ โอ้ย ยายบ่ฮู้ซูม เพิ่นหว่านข้าวแล้ว นี่ มาแล้วจ้า เอาปู คนปูไปหาดองเนาะจ้าเนาะ เอาไปแกงเบิ่งว่าสิมันบ่ ออกมาแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่หม่องเพิ่นไถ นั่น จับถือกันติเฒ่า ฮะ เออ นั่นถึงแล้วจ้า นั่น เออ ปอด เอาไป ตัวใหญ่งามๆเนาะ นั่น พี่น้องหญ้าเพิ่น <laughs> นี่แหละอีสานบ้านเฮาก็หาเห็ดจังซี่แหละจ้า นั่น คุณแม่จ๋ากับปูน้อยนี่มือปอด มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆนะสาว เออ ท้องว่ามีฮูอยู่บ่อยู่ เห็นบ่พี่น้อง นั่น ตัวนี้บ่อยู่ นั่น หาไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ
ตื่นก็บ่อยู่
ปาด เขาไถออกพี่น้องเอ้ย ฮูจงปองจังแปงอยู่ นี่ บ่อยู่มันออกเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ปื๊ดพุ้น นั่นพี่น้อง เอ้ยจะเอาไปดอง แสบๆเลย
แซ่บ
ตำใส่สูบกฮุงเนาะสาวเนาะ
ใส่มะละกอ
ใส่มะละกอ
เขาหู้นี่จ้ะ
ไม่ยังเขา
เดี๋ยวยังดีด
นะ
โอ้บ่ อู้อยู่
ลุ่นเบิ่งด้วยจ้าเด้อ
ดังน้ำหูไง
ดี ลุ่นเบิ่งด้วยจ้าเด้อคนว่า ดังอู้อู้อยู่พุ่นนะโอ้ย
นั่น แจะแจะอยู่
โอ้ย เบิ่งเด้อคือซั่น ไม่หยัง
ทั้งเบิ่งคือมันแจะแจะ
น่ะ รอตัว เสียงโทรศัพท์ดังว่าแต่เสียงน้ำอยู่ในหู บ่ได้เสียงกบโอ้ยแม่นบ่พี่น้องรุ่นเบิ่ง
โอ้
เลิกที่เท่า หูจริงปิ้งอยู่พี่น้อง บ่ฮะมีหอน้ำที่เท่า
นี่ตัว
น้ำมันมาจากทางไหน
ใครจะไปหูเนาะ
แม่น้ำกบดิ
จังหวะนี่ล่ะ เสียงมันดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
พี่น้อง น่ะ
ได้บ่ทันเห็นขุมอยู่
นะ หูน้ำบ่เท่า <laughs> เอาเบิ่ง สิได้บ่ สิได้ปูคงสิได้น้ำโอ้ยขี้ตุ่ม พี่น้อง
ไห้
จกเบิ่งติ
บ่หารจกเว้ย
นะ ตาทองมาหาจกเพิ่นนะ บ่หารกระสูเอาไปใส่เลยเนาะพี่น้อง เห็นบ่เฒ่า มีบ่
เห็นแต่ปูตัวลงมาสิ
โอ้ยนั่น เห็นปูตัวหนึ่ง นั่นพี่น้องปื๊ดสองตัว พี่น้องหูหนึ่งสองตัวนี่จนมีน้ำแจ๊ะๆเนาะเฒ่า เออ ไป เนาะพี่น้องเนาะว่าแต่มีกบโอ้ย มืดพี่น้อง พี่น้อง โอ้ยแต่เว้นก็ดังขึ้นเนาะจ้าเนาะ นี่พี่น้อง นี่เขาหูหนึ่งแม่นบ่นี่
แม่น
ปื๊ดหูกระปูไถออก พุ่นเป็นโกนๆอยู่พี่น้องเอ้ย เบื่อหยังล่ะเฒ่า
เบื่อเสียม
เบื่อเสียม <laughs> เบื่อเสียมก็ซื้อใหม่เนาะพี่น้อง <laughs> ได้ละ หมูนี่เฮี้ยงกันเลย นี่เอ้าพี่น้อง ตะทองกลเพิ่นว่ามันออกเพิ่นว่านี่เบิ่งสามหูนี่มันสิได้อยู่
โอ้ย
จักโตนี่สามหูเฮี้ยงกัน
เนาะพี่น้อง เสียม
หนึ่งนี่ เห็นบ่นี่โอ้ยหูกระปูพี่น้องเอ้ย เอาออกตัวนี้ที่เสา ออกบ่นอตัวนี้
ออกหมด
ออกหมดพี่น้องปืด เขาไถอยู่ที่นอนเถาก็ไม่จะออกโอ้ยตอนเขาไถใหม่ๆก็บ่มา มันไต่ที่นอนเถาคือนั่น โอ้ย มีตัวออกบ่ออกเลยซะเลยเนาะอันนี้พี่น้องนั่น เตะเลย นี่พี่น้อง เอาทุกอย่าง มีแต่ตัวน้อยก็เอาเนาะจ้าเนาะงวดนี้ได้ตัวน้อยนำ
ตัวน้อยตัวใหญ่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
ไปลุยเบิ่ง พี่น้อง ตาทองกุนเอากุนเอาเลยเนาะพี่น้อง
นะแล้วมันทะเลมันไตออกมา
พี่น้องนี่ พี่น้อง ตะ เวนกำลังขึ้นเนาะจ้าเนาะ
2 3
เจ้าของเพิ่นวานเขาย้ายมาไกลๆวานเขาแล้ว ไปหาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
พี่น้อง
เอาเบิ้ง พี่น้องได้หลายแล้ว
หลายหลายหน่อยๆก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> หากดปู <laughs> เมื่อวานก็แย่
กินของสูงหลายก็หมดครบ
หากก็แกะแถวนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่
หาหยางก็ย่างไปใกล้บ่ได้
<laughs>
เข้าไปปึ๊บก็หลงป่าปึ๊บ
เจ็บขาปึ๊บ
เก็บขาปึ๊บ
จะไปหา
เพื่อที่ย่าง ได้น้ำปลาพี่น้อง
จะได้เฮ็ดยายเฮ็ดหยังก็เบิ่งยายนี่เด้อแฟนคลับจุผู้ทุกคน
ของเครือค่อยๆกระสิโลม
ขอบคุณหลายๆ
เขามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้ามาแล้วเจ้าสิไปทางใดยายก็สิเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆแถวเฮือนเลยเด้อจ้าเด้อ
ของเครือน้อยๆก็ล่มได้พี่น้อง
ด้วยนี่เพิ่นบ่ท่านเดี๋ยวพาไปทางไหนดอก อันนี้เพิ่นพาไปเพิ่นมื้อได้นี่เพิ่นไปหาเก็บบักพริกเนาะเฒ่าเนาะ หาเก็บบักพริกไก่ ตาทองก็ไปเก็บในเพิ่นอยู่แต่ยายบ่ได้ไปนำ ไปเก็บอยู่ศรีสะเกษ เนาะเฒ่า นี่ นั่น มีหู
เทิงสีบ่หันกล
หูออกบ่ออกเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ข้างเทิงกับแท่หน้า
ปื๊ดพี่น้องร้ายอีหลี โอ้ย เบิ่งทีละพี่น้องบุญตาทองกำลังกลมา น้อง ปื๊ด นี่พี่น้องได้หลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเทิงหวานเทิงหวานเทิงปันเนาะจ้ะเนาะเพิ่น ขึ้นมาสูงเห็นแต่แกนเนาะเฒ่าตั้งไต่แค่นี้ <laughs> เงือตีเฒ่า เออ ตอนเงามุบมุบเลย <laughs> นั่นตัวใหญ่ๆงามๆเลยทั้งสูงนะเฒ่าเนาะ ปื๊ด แม่คังเลย
ใหญ่
นี่แต่แม่งามๆ เออกลนเอากลนเอาเลยเนาะพี่น้อง ปื๊ด ลูกมัน <laughs> มีสองตัวหนึ่งแล้ววะ มันดูดเขากัน เออ เห็นบ่พี่น้อง มิมใหญ่ เขาเอิ้นหยังล่ะเฒ่า
เผิ้งหลวง
เผิ้งหลวงเพิ่นเอา ปื๊ด พี่น้องเห็นบ่ อุ้ย เห็นบ่น่ะ ยายมากลนกะปู ยายมาพ้อ ปื๊ด บ่หันเอาดอก ปล่อยเพิ่นไป อยู่ในนี่แหละ ให้เพิ่นดังใหญ่ๆเนาะจ้าเนาะ ยายบ่ฮู้ซูมเนาะจ้า เบิ่ง อันนี้ นี่ เห็นบ่ พี่น้อง ดังใหญ่ๆ ไปหาเฒ่า ไปหากลนกะปูเฮา ให้ยายให้เบิ่งดัง ไป ยายพาเบิ่งเผิ้งหลวงแล้ว ยายกะสิพาตาทองไปเฮือนเนาะจ้าเนาะ ไอ้สิเบิ่งได้หลายบ่จ้า แต่พอได้กินได้อยากก็เอา แดดมันฮ้อนมาแล้วเนาะจ้า <laughs> ไป ตาทองสิหาเบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ ปื๊ด หม่องน้ำมันไหลลงมา หม่องนี้แล้ว หม่องยายได้กบ นะ คือว่าหากบในเฒ่านี่ หากบไง ไป ให้เบิ่งเฒ่า ให้เบิ่ง ได้หลายบ่ นี่พี่น้อง ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ ยายก็สิจบคลิป จบคลิปมาหากลนปูไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคน จ้า
ไปแล้วพี่น้อง
ไป ไปเฮือน <laughs>